ชาวเบลเยียม คือเขากำลังเดินเล่นอยู่ริมถนน ปรากฏว่าอยู่ๆมันเหมือนกับมีสาวสองเข้ามาเหมือนกับนวลเนียเขา
อา
คุณผู้ชมลองดูภาพนี้หน่อยนะฮะ เพราะว่าเขามีการบันทึกภาพเอาไว้ด้วย แล้วหลังจากนั้นปรากฏว่าทรัพย์หาย
อืม
Yeah. And uh, yeah, I will show you guys around like always. So yeah, go to your, go to your room. Huh? My my I I I fight you Kapuan.
เหมือนฝรั่งท่านนี้ยังไม่รู้เรื่อง
See, it's already.
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมดูนะฮะ แล้วคือกระเทยคนนี้ทำให้เสียหายมาก
อืม
คือคุณผู้ชมดูดิฮะ เนี่ยเนี่ยเขาอาจจะไม่สังเกตเหมือนโผล่เข้ากอดเขา แต่มือมันกำลังปลดตะขอทองนะฮะ แล้วเอาจริงหลายคนบอกโอ้โหทำประเทศไทยเละเทะไปหมดเลย ล่าสุดวันนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยนะฮะกับคุณเฟเดริก เดอะฟลีสซึ่งเป็นผู้เสียหายซึ่งคนบ้านเราไปสร้างเรื่องกับเขา
อืม
ขอให้ดูหน้าคนนี้หน่อยได้ไหมคือเอาจริงจะเป็นกระเทยเป็นเพศไหนเนี่ยคือถ้าทำดีเราสนับสนุนหมด แต่กรณีนี้ไปสร้างความเสื่อมเสียให้กับบรรดาสาวสองคนอื่นด้วย คุณผู้ชมดูนะฮะลักษณะเนี่ยคือกล้องเนี่ยมันหันหน้ามานิดเดียว แล้วใครจะนึกฮะว่าทางเฟเดริกเนี่ยนะฮะเขาก็ไม่คิดใช่ไหมว่าคนมากอดเขาอยู่มันจะปลดสร้อยคอทองคำเขาออกไป
ใช่ อืม
คุณผู้ชมฮะและยิ่งช่วงนี้ทองแพงด้วยเห็นบอกว่าของเฟเดริกเนี่ยเขาเป็นจี้
แพง ค่ะ
คุณพ่อเขาให้ไว้ก่อนเสียชีวิตนะฮะ อุ้ยแสบจริงๆ เดี๋ยวถ้าเปิดคลิปเมื่อกี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง แล้ววิธีการเนี่ยอย่าว่าแต่ฝรั่งมาเมืองไทยเลย คนไทยใส่ทอง สมมุติถ้าท่านเดินเที่ยวแถวสุขุมวิท ยี่สิบเอ็ด นี่สุขุมวิทนะฮะ
ค่ะ
เขาจะเข้ามาโอบแล้วกอดเห็นไหมฮะ เหมือนจะหอม แต่มือนึงเนี่ยถ้ากล้องที่จับได้เนี่ย เพราะตอนนั้นเขาถ่ายกล้องอยู่ แล้วเขามาเพลย์ตอนหลัง เขาเลยยังไม่รู้ตัวว่าทองเขาเนี่ยหลุดออกไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมฮะ นี่คือความแสบนะฮะ ดูดิฮะ เราสโลให้ดูเห็นไหมฮะ ไปแล้ว
See, it's already, it's already.
ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมฮะเราเจอกับทางผู้เสียหายชาวเบลเยียมเนี่ยนะครับเขาก็เล่าให้ทางทีมข่าวฟัง
ค่ะ
บอกว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยคือวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาขณะที่ตัวเองกับเพื่อน
ค่ะ
ห้า คนกำลังเดินเล่นอยู่บนสุขุมวิท สิบสาม จู่ๆมีสาวสองรายหนึ่งเดินมาโอบคอ แล้วถามบอกจะไปไหน ซึ่งทางด้านของคุณเฟเดริกเองก็บอกพยายามจะผลักออก แล้วก็บอกไม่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 เราจะไปเดินเล่นกับเพื่อน หลังจากนั้นคุณผู้ชมรู้ไหมตอนทองเขาหลุดออกจากคอเนี่ยเขาไม่รู้ตัว สิบ นาทีนะฮะ มารู้อีกทีก็คือสร้อยที่คุณพ่อให้ก่อนเสียชีวิตหลุดออกไปแล้ว ตอนนั้นก็ยังงงบอกเฮ้ยทองหายไปไหนนึกว่าร่วง นี่ภาพเก่าเขาครับ ฝากด้วยนะฮะ ใครที่รู้จักกระเทยรายนี้แถวสุขุมวิท ยี่สิบเอ็ด ให้เบาะแสตำรวจหน่อย แล้วดูดิฮะไปทำเขาถึงขนาดที่ว่าเป็นของรักของคุณพ่อเขา เขายังหวังนะครับว่าจะได้สร้อยคอเขาคืน ทีมงานเปิดจี้เมื่อกี้นี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสิเอาภาพจี้ขึ้นมาค้างเอาไว้ เผื่อโรงรับจำนำที่ไหนนะฮะ เห็นจี้แบบนี้ ประสานตำรวจหน่อย ท่านจะได้ไม่ต้องโดนข้อหารับของโจร ลองฟังเสียงทางผู้เสียหายหน่อยนะครับ
And uh, next to Westin Hotel at the B T S Asok, uh, there were some lady boys working. And um, one of them, she walked to me and she said, "Oh, where you go, where you go?" And she hugged me. And then f- only five seconds, and then I keep walking with my friends. And ten minutes later, I feel like, oh, my necklace is gone. So I immediately think like, oh yes, when she hugged me, I think she take it. So I, I go run back, but she's already gone. So I ask around, and um, but nobody really know her, and I think she go home already, and it's already too late. So.
วันนี้เพื่อนคนไทยที่ช่วยกันตามหาคือคุณธนพรใช่ไหมครับเก๋
ค่ะ ค่ะ คุณธนพรบอกว่ารู้สึกแย่มากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
เพราะมันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีกับเมืองไทยเลย ชาวต่างชาติเขาก็จะพูดกันปากต่อปาก จริงๆเนี่ยคุณเฟเดริกชอบเมืองไทยมากนะ มาอยู่เป็นปีแล้ว
อืม
ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ หวังอย่างยิ่งจะจับคนร้ายได้ แล้วขอให้ได้สร้อยคืน เพราะว่าสร้อยอันนี้มีคุณค่าทางจิตใจมาก เป็นมรดกไม่ได้เฉพาะมาจากพ่อนะคะ ปู่ให้พ่อพ่อให้เขา
โอ้ ย
สำคัญมาก
นี่
เขาชอบประเทศไทยมากค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เพิ่งมาเจอครั้งแรกค่ะ ใช่ค่ะ หวังว่าจะได้คืนนะคะก็หวังให้จับคนนั้นได้ด้วยอะค่ะ เราก็รู้สึกแย่ค่ะ เพราะว่าต่างต่างชาติเขาก็จะมองเราในทางที่เสียหายอะค่ะ อย่างเงี้ย ส่วนมากเขาก็จะบอกปากต่อปากอย่างเงี้ยค่ะ หนูคิดว่าน่าจะเยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นสร้อยจากต่างประเทศด้วยค่ะ ไม่ใช่จากที่นี่
ครับและที่สำคัญนี่นะฮะกระเทยแสบรายนี้เอาจริงเข้าใจว่าน่าจะเดินแถวสุขุมวิทสิบสามกับสุขุมวิทสิบเก้าคือลากกันอยู่ย่านนี้แหละฮะวันนี้ทีมข่าวเราลงไปแถวสุขุมวิทสิบเก้าเนี่ยดูสถานที่จริงหน่อยเนี่ยนะครับปรากฏว่าวินมอเตอร์ไซค์เล่าให้ฟังว่ามันมีพวกกระเทยแสบอย่างนี้เยอะนะฮะแล้วเข้าไปกอดฝรั่งแล้วปลดทองเขา
อืม ค่ะ
ที่สำคัญเกิดเหตุบ่อยครับคุณผู้ชมฮะและยิ่งตอนนี้นะโควิดนานๆฝรั่งเขาจะมาหาเราไอ้เราก็ดันทำไปทำเรื่องกับเขาแบบนี้ขนาดพี่วินมอเตอร์ไซค์วันนี้บอกโหเยอะมากมันมาปลดอย่างเงี้ยทีมงานเปิดคลิปเมื่อกี้คู่ขนานกันขึ้นมา เขายังรู้สึกสงสารฝรั่งเลยนะฮะที่กลายไปว่าบ้านเราเนี่ยต้องการเงินจากพวกเขาเข้ามาท่องเที่ยวแต่ไอ้คนของเราดันแสบฮะแล้วก็ทำลายภาพลักษณ์เมืองไทยซะเละไปหมดเลย
ก็อย่างนี้แหละตีสนิทอย่างนี้แหละ เอ่อตีสนิทก็ทำ ทำเป็น ให้เขาอันนี้แหละผมก็ไม่รู้แต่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 ดูดูลักษณะอย่างนี้แหละ คนบางครั้งเขาก็นั่งอยู่ตรงนี้นะ ก็มีมีนะที่นั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ในแนวเนี้ยแต่นี่ฝรั่งเดินผ่านมาเขาก็พูดภาษา ของเขาอ่ะภาษาใส่แล้วทีนี้ก็ทำเป็น ทำทำเหมือนอย่างนี้แหละที่ที่รูปได้เห็น
เชื่อว่าตำรวจไทยจับได้เพราะก็ยังมั่นใจนะฮะและตำรวจไทยจะต้องพิสูจน์ด้วยถ้าจับไม่ได้เราก็จะขายหน้า
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin T V และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ